สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะอยู่กับช่อง BOKEH TV ตอนนี้เราอยู่ที่
สนามกีฬากลางมหาสารคามใช่ไหมลูกหนูมาทำอะไรลูกวันนี้ครับ
เชียร์บอลค่ะ
อันนี้เป็นช่างภาพของ ทีม ช่างภาพต่างๆนะครับผมโอ้หนูใส่เสื้อสีอะไรวันนี้ครับ แล้วทำอะไรตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวเราขึ้นไปก่อนเลยเนาะแม่เนาะโอเคเก็บบรรยากาศเชิญครับฝั่งนี้เลยครับแม่ไปเลยไม่เป็นไรน้องเขาบอกเลี้ยวขวาไปเลยครับผมเราไปนั่งรอไปนั่งเล่นสนุกสนุกกันก่อนนะครับเกียดูกองเชียร์ดูสิดูใส่หมวก เห็นไหมโอ้อันนี้เป็นรถ โอ้ช็อปทูนะครับผมเป็นช็อปเคลื่อนที่นะครับ เป็นร้านที่ขายของ ลิขสิทธิ์ครับคุณพ่ออยากได้ยังเลย <laughs> ยิ่งใหญ่มากครับดูครับมีช็อปขึ้นไปสักหน่อยไหม ขึ้นได้สักหน่อยไหม พ่อต้องเสียเงินได้เลยถ้าพ่อขึ้นไปพ่ออยากได้เสื้อสีดำอยู่แล้วเนี่ยพ่ออยากได้มากเลยอะ แต่ว่าไม่รู้ว่ากี่บาทกี่ตังค์เท่าไหร่ดูสิครับ สวัสดีครับพี่เรียกเอาแล้วลูก <laughs> สุดยอดเลยครับ นี่นานๆทีจะได้มาภูทรครับ <laughs> พี่ครับ ขออนุญาตนะครับ เราเห็นสีดำ ตัวไหนสวยกว่ากันเนาะ เอาเลือกให้พ่อหน่อยตัวหนึ่งพ่อจะได้สีดำมาลูกขออนุญาตนะครับขออนุญาตซื้อของที่ระลึกแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตปิดคลิปก่อนครับ ขอบคุณครับผม ไงได้แล้วใช่ไหมลูก เอาอะไรฝากไว้พ่อจะเอาเชิญครับผมมาเลยมาเลยมาตั้งตัวนี้ลูก จะนั่งตัวไหนได้หมดเลย นี่ครับผมกองเชียร์นะครับผมมาเชียร์ใครครับ
มาเจอสารคาม
สาระ อันนี้มาเชียร์ใครครับ ไม่รู้เหมือนกันอะไรลูก
อาร์ตซังเจ้า
อ๋ออัตซ่าค่ะลูก ชื่อเล่นพี่เขาชื่ออัตซ่านะลูกนะเรียกว่าอัตซ่า นะคะอัตซ่าค่ะ ซ่าจริงค่ะชื่ออัตซ่านะครับผมนี่ครับผม เอาเลยครับ
กัปตันที่พอย ที่พอยที่พอยไปเขาว่าลืม ลืมไปเรื่องปกติที่ก่อนด้วย พี่ปิง พี่นะ เตี้ยพี่เตี้ย วันนี้พ่อไม่มา พี่โอนพี่โอน พี่นนท์ พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตพี่โอ๊ต พี่ไม้พี่ไม้พี่ไม้ขอลายเซ็นหน่อยพี่ไม้ขอลายเซ็นหน่อย
ตอนนี้ก็กำลังรอนักเตะนะครับ ตอนนี้ทีม BU มาแล้วนะครับ นักบอลทีมชาติมาหลายคนเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นป๊อปคอร์นนะครับผมป๊อปปี้กะ นะครับผมครับโอเคก็มาเชียร์ทีมอะไรลูก ทีมป
มหาสารคามู
มหาการเหรอลูกนะคะลูกโอ้ทีมปูเหรอลูกคุณแม่ก็ทีมลีโอเหรอครับคุณแม่คะ วันนี้เราจะทำคลิปกันก็คือทายสกอร์ทายผลกัน นะครับ ว่าเราจะเอาวันนี้จะกี่ประตูนะครับ ทีมแบงคอกกับทีมมหาสารคามให้คิดก่อนนะครับผมให้เวลาคิด 2 วินาทีนะครับผม
2 1 ตอบก่อนค่ะ
1 2 หมดครับโบเก้ครับสกอร์เท่าไหร่ครับวันนี้ครับผมสารคามเท่าไหร่แบงคอกเท่าไหร่
1
สารคาม1ยิงได้หนึ่งลูกแบงคอกเท่าไหร่
3
โอ้โห1-3นะครับ คุณแม่ครับผมห้ามลอกกันนะครับผม ทีมสารคามได้เท่าไหร่
ได้สาม
ทีม3ยิง3ลูกเลยเหรอ
อู้ยสามลูกเลย
แล้วแบงคอกยิงเท่าไหร่
ได้สองลูก
โอ้ ไม่ค่อยจะลำเอียงเท่าไหร่เลยนะครับมหาสารคามชนะ 3-2 เป็นไปได้ไงนะครับ คุณพ่อนะครับ คุณพ่อทายว่า วันนี้น่าจะจบที่สกอร์5-1นะเดาไว้นะครับผม
ใครชนะ
ทีมสารคามยิงได้1ลูกนะครับผมคิดว่านะครับ เราติดตามนะครับ สกอร์ใครจะถูกนะโอเคนะ ใครจะผลสกอร์ใครจะใกล้ที่สุดใช่ไหมโอเคไหม
โอ้ยพ่อก็บอกโบเก้ก็เร็วเกิน
ผู้ที่ทำประตูให้ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดผู้เล่นหมายเลข 19 ชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์
โดยนำหมายเลข 89 วานิชใจแสน หมายเลข 13 รัฐบาลไพรคำ หมายเลข 8 พิทักษ์ชัยวิรักษา
เฮ้ย
โดยนำหมายเลข 91 รัตพงษ์ชัยดีออก และได้ส่งหมายเลข 10 เลโดอัสซันเซาลงเล่นแทน
โดน
สำหรับยอดผู้ชมวันนี้นะครับ 2,567 คน ยอดจำหน่ายบัตรผ่านประตู 135,920 บาท ยอดจำหน่ายของที่ระลึก 72,340 บาทครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับขอบคุณหลายๆครับ
พี่ปกเก้าอนันต์ เตะลงแล้ว เฮ้ย ยังหมดไหมหมดไหม กรรมการกำลังดูอยู่ หมดแล้วครับผม เอาเชียร์หน่อยสิ3อะไรจอกสิ3อะไรลูก 3-0นะครับผมใครคะ แพ้นะครับผม ใครทายสกอร์ได้ใกล้สุดครับผมหนูนะครับ สุดยอดเลย อ๋อโอเคครับผมสุดยอดเลย